สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาสนุกกันต่อเลยค่ะแหมอยากให้เรื่องนี้ได้มีค่ายไหนนำไปสร้างเป็นซีรีส์หน่อยนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามต้องเอาไปดัดแปลงนิดนึง เพราะว่าเรื่องนี้ก็มีฉาก dark ๆเยอะเช่นเดียวกันนะคะ ก็มันก็ดัดแปลงบทละครทุกเรื่องอยู่แล้วเนาะ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ ก็รอว่าเรื่องนี้จะมีค่ายไหนนำไปสร้างเมื่อไหร่นั่นเองนะคะตอนนี้ท่านลีอองพระเอกของพวกเรานั้นแหมตั้งใจจะมาหาเรื่องนางเอกเลยนะคะ เพราะว่านางเอกนั้นพูดแล้วเพื่อนที่แบบเชิญมาเนี่ยก็เพื่อนของพระเอกนั้นก็ได้ยินทำให้พระเอกผู้มีความหยิ่งยโสนั้นรู้สึกแบบขายหน้าว่าทำไมนะคนในบ้านของตัวเองไม่มีความอ่อนช้อยงดงามอะไรประมาณนี้นะคะ เอาละค่ะ ถ้าเขาไม่ได้เห็นฉากด้านนอกมาก่อนแล้วก็เขาก็คงจะเชื่อภาพที่เห็นตรงหน้าท่ามกลางสตรีในห้องนางช่างมีเอกลักษณ์ดูโดดเด่นยิ่งกว่าผู้ใดไม่ว่าใครก็คงไม่อาจมองข้ามความงามของนางไปได้และสตรีเช่นนี้แหละที่เป็นตัวหายนะในหนังสือประวัติศาสตร์บอกไว้แบบนั้นเขาละสายตาจากนางหันไปทักทายฮูหยินผู้เฒ่าท่านแม่จากนั้นก็นั่งลงข้างๆมารดาชายหนุ่มไม่รู้เลยว่าขณะที่เขามองประเมินไปเซียงซิวด้วยสายตาเย็นชาอีกฝ่ายกำลังหวาดหวั่นจนขาสั่นไปเซียงซิวไม่รู้ว่าทำไมฮูหยินผู้เฒ่าถึงเรียกตนมาหญิงสาวใช้ช่วงที่ไม่มีใครสนใจนางเหลือบมองพระเอกว้าวไม่ผิดไปจากที่อ่านในนิยายพระเอกคนนี้ดูหล่อรวยอย่างแท้จริงเขาอยู่ในชุดสีดำที่ตัดเย็บจากผ้าเนื้อดีแต่ก็ไม่อาจปกปิดร่างกายที่ล่ำสันได้ถึงการแต่งกายจะทำให้ชายหนุ่มดูน่าหลงไหลแต่เขาก็ไม่แสดงท่าทีเจ้าชู้ให้เห็นเลยชายผู้นี้มีกลิ่นอายของทหารท่าทางดูสง่างามเท่มากน่าเสียดายที่ความเท่มาพร้อมกับความเย็นชาหญิงสาวรีบดึงสายตากลับไม่กล้าจ้องอีกฝ่ายนานจากนั้นนางก็เหลือบมองหูหยินผู้เฒ่าสองแม่ลูกช่างเหมือนกับภูเขาน้ำแข็งแผ่กลิ่นอายเย็นเยียบเหมือนกันไม่มีผิดทำให้บรรยากาศรอบด้านยิ่งกดดันจนหญิงสาวถึงกับสั่นสะท้านนางรีบก้มหน้าลงไม่กล้ามองทั้งคู่ต่อสมแล้วที่เป็นพระเอกรัศมีความเป็นตัวละครหลักฉายชัดทว่าสิ่งที่นางสนใจจริงๆก็คือทำยังไงถึงจะไม่ถูกโบยจนตายมากกว่าขณะที่หญิงสาวกำลังคุ้นคิดบ่าวรับใช้อาวุโสข้างฮูหยินผู้เฒ่าก็พูดขึ้นข้าแน่ใจว่าทุกคนรู้จักผู้นี้ดีสี่เอ๋อเป็นบ่าวรับใช้ที่กิริยามารยาทดีขยันขันแข็งในขณะที่รับใช้ฮูหยินผู้เฒ่า ทำให้นางถูกส่งไปรับใช้นายท่าน แต่หญิงชั่วคนนี้กลับกำเริบเสิบสานกล้าจุดธูปราคะในห้องของนายท่าน ทว่านายท่านอยู่ท่ามกลางความเป็นความตายในสมรภูมิรบมานาน มีหรือจะหลงกล ดิ้นตื้นแบบนี้ ฮูหยินผู้เฒ่า นายท่านบ่าวไม่กล้าทำอีกแล้ว โปรดเมตตาบ่าวด้วย ตามจริงแล้วสี่เอ๋อนั้นหลงไหลในตัวหลี่อ๋อง แต่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะบุรุษเช่นนี้ยากนักที่จะมีหญิงใดไม่สนใจ ที่หญิงรับใช้ทำเช่นนี้ เพราะอยากเป็นคนแรกที่ได้หลับนอนกับเขา นางหวังว่าตนจะได้รับความรักความเมตตาจากหลี่อ๋อง คาดไม่ถึงว่าเขาจะรู้ตัวในทันที เป็นเหตุให้นางถูกจับกุมและถูกนำตัวมาอยู่ตรงหน้าแม่ลูกคู่นี้ นี่นับว่าเป็นปัญหาส่วนตัว แต่ฮูหยินผู้เฒ่ากำลังทำให้เป็นเรื่องใหญ่ ไปเซียงซิวรู้ทันทีว่าโอกาสรอดของสีเอ๋อนั้นแทบจะไม่มีเลย ทว่าสีเอ๋อก็ยังพยายาม นางทั้งขอร้องทั้งอ้อนวอน ตอนนี้สาวใช้กำลังคุกเข่าน้ำตานองหน้า โขกหัวกับพื้น กระทั่งหน้าผากช้ำแดงก่ำ นางก็ยังคงไม่หยุด ไปเซียงซิว คุ้นเคยกับฉากนี้ดี ทว่าทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจนนางคาดไม่ถึง ขณะที่หญิงสาวจมอยู่ในภวังค์ เสียงเย็นชาของฮูหยินผู้เฒ่าก็ดังขึ้น ลูกชายข้าต่อสู้เพื่อบ้านเมืองมาตลอด พ่อกลับมายังต้องเจอกับเล่ห์กลชั่วช้าในครอบครัวอีกหรือ ย่อมไม่ได้ เด็กๆโบยนางให้ตายเดี๋ยวนี้ ฮูหยินผู้เฒ่าได้โปรด ได้โปรดเมตตาด้วยเจ้าค่ะ ไม่มีใครสนใจฟังคำอ้อนวอนของนาง สาวใช้จำนวนหนึ่งกรูเข้ามากดสี่เอ๋อให้นอนลงบนพื้น บ่าวชายสองคนถือไม้ยาวหนาเท่าแขนเดินตรงมาหา พวกเขามองหูหยินผู้เฒ่าอย่างลังเล เพื่อขอการยืนยัน ทุกคนจงดูและจำเอาไว้ นี่คือสิ่งที่พวกเจ้าต้องเจอหากคิดร้ายกับคนในครอบครัว เริ่มได้ ผู้หญินผู้เฒ่าพูดจบ บ่าวชายก็ลงมือโบยอย่างไม่ออมแรง สี่เอ๋อร้องไห้คร่ำครวญ พยายามดิ้นรนแต่ก็ไม่หลุด นางกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดขณะถูกโบย บนแผ่นหลังเริ่มมีเลือดซึมทะลุเสื้อผ้า ไปเซียงซิวมองภาพตรงหน้าอย่างสมองตื้อ คิดอะไรไม่ออก นางกลัวสถานการณ์นี้มากที่สุด ไม่คิดว่าจะต้องมาเจอการลงโทษแบบนี้ ทั้งที่เพิ่งมาอยู่ที่นี่เพียงไม่กี่วัน ตอนนี้สี่เอ๋อแน่นิ่งไปแล้ว ไปเซียงซิวได้แต่มองตาค้าง นางไม่อาจทำอะไรได้เลย เช่นเดียวกับที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงการรู้เห็นเป็นพยานในการฆ่าอย่างทารุณครั้งนี้ได้ ถึงสี่เอ๋อจะทำความผิด แต่ก็ควรจะไล่นางออกไปหรือไม่ก็ส่งเข้าคุก การลงโทษแบบศาลเตี้ยเช่นนี้ นางไม่อาจยอมรับได้ ทว่าฮูหยินผู้เฒ่าและหลี่อองกับนั่งด้วยสีหน้าราบเรียบไม่ใส่ใจ แถมยังจิบชาอีกต่างหาก นางอยู่ในสังคมแบบนี้ไม่ได้ นางไม่เหมาะกับที่นี่ แล้วจะหนีไปยังไงล่ะ พูดตามตรง ตอนนี้ผู้หญิงส่วนใหญ่ในห้องโถง ถ้าไม่อ้วกก็เป็นลมไปแล้ว เหลือนางคนเดียวที่ยังยืนได้อยู่ แถมยังต้องคอยลูบหลังเสี่ยวซือที่กำลังอ้วกอีกด้วย หลังจากได้อาเจียน เสี่ยวซือก็รู้สึกดีขึ้น นางคิดว่าต้องมีบางสิ่งที่ผิดปกติเกิดขึ้นกับเจ้านายของตน ขณะที่คนอื่นกลัวจนแทบจะสิ้นสติ เจ้านายของนางกลับเดินออกไปด้วยท่าทางเหม่อลอยอย่างไร้จุดหมาย เพราะทิศทางที่นางเดินไปไม่ใช่เส้นทางกลับเรือนเหมัน ไปเซียงซิวเดินไปข้างหน้าเหมือนคนไร้วิญญาณ จู่ๆหญิงสาวก็รู้สึกวูบ เห็นพื้นเข้ามาใกล้ใบหน้ามากขึ้นเรื่อยๆ ทว่ามีมือข้างหนึ่งยื่นมา ดึงรั้งนางไว้ทำให้ไม่ล้ม สัมผัสที่อ่อนโยนและอบอุ่นจากมือข้างนั้น ค่อยๆละลายน้ำแข็งที่เกาะกินหัวใจของนางช้าๆ หญิงสาวเงยหน้ามองผู้ช่วยเหลือแล้วเอ่ยออกไปทันที ขอบคุณ ซงเจียวเย่รับรู้ได้ถึงความรู้สึกบางอย่าง ขณะที่ช่วยประคองนางให้ยืนขึ้น ตัวนางเย็นเฉียบราวกับไม่ใช่มนุษย์ ใบหน้าก็ซีดเซียวเหมือนคนตาย เขาคิดว่าหญิงผู้นี้ช่างบอบบาง ราวกับจะแตกสลายได้ทุกเมื่อ พอมองหญิงสาวให้ละเอียดอีกครั้ง รูปร่างของนางช่างคุ้นเคย โดยเฉพาะเสียง เป็นเจ้าหรือ เขานึกออกทันที น่าเสียดายที่หญิงสาวพูดขอบคุณจบก็จากไป เสี่ยวซือรีบเดินตามเจ้านายจนทัน แล้วพานางกลับไปที่เรือน พอกลับมาถึงห้อง ไปเซียงซิวก็รู้สึกป่วย นางเริ่มมีอาการประสาทหลอน จนถึงขนาดที่คิดว่านางกำลังมองร่างของตนในโลกเดิม ในฐานะผู้ชม นางเห็นตัวเองนอนนิ่งหมดสติอยู่บนรถพยาบาล จากนั้นนางก็กลับเข้าร่างขณะอยู่ในโรงพยาบาล โดยที่มีพ่อแม่ยืนอยู่ด้านข้าง ท่านทั้งสองจับมือนางไว้ ด้วยสีหน้าเศร้าสร้อย นางส่งยิ้มให้และพูดปลอบใจ ลูกสบายดีไม่ต้องห่วง ลูกแค่ฝันร้ายเท่านั้น ฝันร้ายที่น่าสะพรึง ช่างเหมือนจริงจนนางไม่อยากจะนึกถึง พ่อแม่ของนางได้ยินเสียงลูกสาวก็ดีใจ รีบตะโกนเรียกหมอ หมอคะ ลูกสาวของฉันฟื้นแล้ว ทว่าเมื่อหมอมาถึง นางก็ไม่ได้สติอีกครั้ง จากนั้นก็หลุดเข้าไปในความฝันที่สมจริงของตัวเอง หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ฮูหยินผู้เฒ่าก็เรียกบุตรชายไปคุย และบอกกับเขาว่าให้หาเวลาไปหลับนอนกับบรรดาอนุ เพื่อที่จะหยุดความคิดเลวไหลของสตรีพวกนั้น เขามีอนุภรรยาอยู่แล้วสี่คน แค่เขาไปนอนกับพวกนาง ก็จะไม่มีสาวใช้กล้าทำบ้าๆแบบนี้ หลงเหิง ตอบรับด้วยท่าทางเหมือนไม่ใส่ใจ พ่อออกมาจากห้องของมารดา เขาก็ตรงไปหาสหายที่ศาลาเพื่อดื่มสุราด้วยกัน ยังไม่ทันจะนั่งลง ซ่งเจียวเย่ก็ถามขึ้น ข้าได้ยินมาว่าฮูหยินผู้เฒ่า เพิ่งสั่งโบยสาวใช้จนตายหรือ อืม หลงเหิงตอบรับด้วยน้ำเสียงหงุดหงิด ฮูหยินผู้เฒ่ายังคงจัดการเรื่องต่างๆได้รวดเร็วและเฉียบขาดเหมือนเดิม ทว่านางก็ทำให้สาวงามในจวนเจ้าหวาดกลัวเช่นกัน ซ่งเจียวเย่พูดหลังจากที่นึกถึงท่าทางของอนุซิว ไม่อยากเชื่อว่าเจ้าจะปล่อยให้พวกนางเห็นเรื่องเช่นนี้ เจ้าควรจะอ่อนโยนกับผู้หญิงบ้าง อ่อนโยนกับผู้หญิงหรือ เมื่อไหร่ที่พวกผู้หญิงตัดสินใจทำเรื่องเลวร้าย แม้แต่ผู้ชายก็ไม่อาจสู้ได้ ตอนที่ข้าอยู่ในสนามรบ ศัตรูมักจะส่งสาวงามเข้ามาเป็นนางคณิกาในค่าย เพื่อให้ฆ่าพวกทหารที่มาหลับนอนด้วย ความอ่อนโยน ความอ่อนโยนช่วยทหารที่ตายไปแล้วพวกนั้นได้ไหม เจียวเย่เจ้ามันใจอ่อนเกินไป โดยเฉพาะกับผู้หญิง ปกติ หลงเหิงเป็นคนไม่พูดมาก แต่คราวนี้น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความไม่พอใจ ทำให้ซ่งเจียวเย่ถึงกับพูดไม่ออก เขารีบยกจอกสุราขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนเรื่องทันที ช่างเถอะพวกเรามาดื่มกันดีกว่า เนื่องจากทั้งสองไม่ได้พบกันมานาน พวกเขาจึงลินเหล้าและชนจอกกันเป็นระยะ กว่าทั้งคู่จะหยุดร่ำสุรา หลงเหิงก็เมาเล็กน้อย แต่เมื่อเหลียบเห็นซ่งเจียวเย่ถูกบ่าวรับใช้ประคองไปขึ้นรถม้า เขาก็รู้สึกเหมือนตัวเองชนะสหาย ชายหนุ่มเดินกลับไปที่เรือนของตน พอมาถึงห้องส่วนตัวบ่าวคนสนิทก็ส่งผ้าให้เจ้านายเช็ดหน้า จากนั้นก็ก้มหน้าบอกเสียงแผ่วเบา หูหยินผู้เฒ่าสั่งให้บอกนายท่านว่าให้นายท่านนั้นนอนกับหนึ่งในสี่อนุคืนนี้ บ่าวรับใช้อย่างพูดไม่ทันจบ หลงเหิงก็โยนผ้าในมือลงบนโต๊ะ ชายหนุ่มเดินไปรอบห้องราวกับสัตว์ร้ายที่ถูกคุมขัง กระทั่งนึกถึงคำแนะนำของซงเจียวเย่ได้ จึงเอ่ยขึ้น ข้าจะไปเรือนเหมัน ตามจริงแล้วเขายังไม่คุ้นเคยกับจวนหลังใหม่มากนัก เคยได้ยินแต่ชื่อเรือนเหมันทำให้ชายหนุ่มตัดสินใจไปที่นั่น สองนายบ่าวมุ่งหน้าไปเรือนเหมัน โดยที่บ่าวชายนั้นถือตะเกียงเดินนำหน้า เมื่อพวกเขาไปถึงเรือนเหมัน ก็เห็นคนยืนลับๆล่อๆอยู่หน้าประตู บ่าวชายจึงเรียกอีกฝ่ายมาซักถาม พวกเจ้าเป็นใครมาทำอะไรที่เรือนอนุซิล พวกเรามาจากโรงหมอในเมือง อนุซิลไม่สบายบ่าวของนางจึงตามท่านหมอมาตรวจอาการให้ ชายคนหนึ่งตอบ ไม่สบายหรือ หลงเหิงขมวดคิ้วนางป่วยงั้นหรือ หากเรื่องแค่นี้ยังหวาดกลัวจนล้มป่วย แล้วเรื่องที่นางพูดก่อนหน้าว่าจะตีศพล่ะ นางแค่พูดล้อเล่นเท่านั้นหรือ ตอนนี้ท่านหมอยังไม่ออกมา เออ กระหม่อม กระหม่อมคารวะท่านอ๋อง ชายคนนั้นเพิ่งรู้ตัวว่ากำลังพูดอยู่กับใคร จึงรีบทำความเคารพทันที หลงเหิงฟังด้วยสีหน้าราบเรียบ ตั้งใจจะกลับห้อง แต่ในฐานะนายท่านของจวน เขาจึงยืนรอกระทั่งหมอออกมา เมื่อท่านหมอเห็นชายหนุ่ม ก็ทำการคารวะทันที แล้วรายงานอาการของอนุซิลให้ฟัง ท่านหมอบอกว่าอนุซิลแค่ป่วยเพราะเจอเรื่องสะเทือนขวัญ อาการของนางจะดีขึ้น หลังจากกินยาที่จัดให้ ความจริงแล้วท่านหมอไม่กล้าบอกตามตรงว่า ตอนที่เขามาถึงชีพจรของอนุซิลก็หยุดเต้นไปแล้ว ไม่รู้ว่านางฟื้นคืนชีพได้อย่างไร อืม หลงเหิงตอบรับอย่างไม่ใส่ใจแล้วก็จากไปทันที เรื่องพวกนี้ไม่อยู่ในความสนใจของหลงเหิงเพราะถึงอนุซิลจะมีใบหน้าที่งดงาม แต่ความงามก็มักจะมาพร้อมกับอันตราย เขาจึงไม่เคยให้ค่ากับสิ่งนี้ ทางด้านไปเซียงซิล นางล้มป่วยไม่ได้สติอยู่หลายวัน กระทั่งถูกทำให้ฟื้น โดยเสียงที่แผ่วเบาเสียงหนึ่ง หิวน้ำ ข้าหิวน้ำเหลือเกิน เจ้านายข้าขอน้ำหน่อย น้ำ นางพึมพำออกมาอนุซิล ในที่สุดท่านก็ฟื้น ท่านอยากดื่มน้ำใช่ไหม รอสักครู่นะเจ้าคะ เสี่ยวซือรีบไปเอาน้ำมาให้นายหญิง สาวใช้ประคองไปเซียงซิวแล้วป้อนน้ำให้ กระทั่งหญิงสาวดื่มน้ำหมด สาวใช้ตัวน้อยก็กลั้นไม่อยู่ร้องไห้โฮ เอ่ยด้วยน้ำเสียงสะอึกสะอื้น อนุซิวบ่าวกลัวเหลือเกิน บ่าวกลัวว่าท่านจะไม่ฟื้นเสียแล้ว ไปเซียงซิวปลอบใจสาวใช้แล้วลุกขึ้นนั่ง กวาดตามองไปรอบห้อง รู้ทันทีว่านางยังไม่ได้กลับไปยังโลกของตน จากนั้นก็มองไปที่ต้นกระบองเพชร ก่อนสั่งสาวใช้ รดน้ำให้มันด้วย ช่วงนี้มีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นมาก นางจึงจำไม่ได้ว่ารดน้ำครั้งสุดท้ายไปเมื่อไร ขอบคุณ เสียงหนึ่งดังขึ้น หลังจากเสี่ยวซือรดน้ำให้ต้นกระบองเพชร ด้วยความยินดี ไปเซียงซิวตอบกลับทันที เดี๋ยวนะ กี่ครั้งแล้วที่นางหูแว่วไปเองแบบนี้ เกิดอะไรขึ้นหรือเจ้าคะ เสี่ยวซื่อถามขณะที่มองเห็นนายหญิงที่ก่อนหน้านี้นอนป่วยไม่ได้สติมาหลายวัน จู่ๆก็ลุกขึ้นไปยืนจ้องต้นกระบองเพชร แล้วถามเสียงดัง เจ้าเป็นปีศาจอะไรกันแน่ เสี่ยวซืองง มองเจ้านายด้วยสายตางุนงง พอตั้งสติได้ก็รีบวิ่งออกไปนอกห้องพลางร้องตะโกน มีใครอยู่บ้างรีบไปตามหมอเร็ว อนุชิวเป็นอะไรไปก็ไม่รู้ ไปเซียงซิวได้ยินก็ปวดหัวขึ้นมาทันที ตอนนี้นางสบายดีไม่ได้เป็นอะไรเสียหน่อย ไม่ได้ผิดปกติตรงไหนด้วย ข้าชื่อเสี่ยวหัวไม่ใช่ปีศาจ ข้าเป็นต้นกระบองเพชร เสียงเล็กๆพูดขึ้น หญิงสาวตกใจถอยหลังกรูด เมื่อคู่นางคงด่วนตัดสินใจเร็วเกินไป นางป่วยต้องมีบางอย่างผิดปกติกับนางแน่ เพราะนางได้ยินต้นกระบองเพชรพูดได้ แล้วมันก็กำลังพูดกับนาง เจ้า เจ้า หญิงสาวอึกอักพูดไม่ออก ชี้นิ้วไปที่ต้นกระบองเพชรตัวการ เป็นไปไม่ได้ หมอ ข้าต้องการหมอ พูดจบหญิงสาวก็กลับไปนอนลงบนเตียง เอาผ้าห่มมาคลุมตัว นอนรอให้หมอมาตรวจ นายหญิง วันนี้เสี่ยวหัวรู้สึกสดชื่นมาก เสี่ยวหัวอยากไปตากแดด เสียงเล็กๆเปี่ยมด้วยความสุขดังขึ้นอีกครั้ง แย่ละ ดูเหมือนอาการป่วยของนางจะแย่ลงเรื่อยๆแล้ว ในที่สุดท่านหมอก็มาถึง ท่านหมออายุมากแล้ว นางจึงบอกเขาว่าไม่ต้องทำความเคารพตามธรรมเนียม หญิงสาวรีบยื่นแขนให้หมอตรวจทันที ท่านหมอ ข้ารู้สึกว่าตัวเองประสาทหลอน เหมือนได้ยินคนพูดกับข้า ท่านหมอช่วยตรวจทีเถิด ข้านั้นคงเป็นบ้าไปแล้ว ริมฝีปากของท่านหมอถึงกับกระตุก เป็นครั้งแรกที่เขาได้ยินคนยอมรับว่าตัวเองเป็นบ้า หลังจากตรวจชีพจรเรียบร้อยท่านหมอก็พูดยิ้มยิ้ม ตอนนี้ร่างกายของท่านหายเป็นปกติดีแล้ว เหลือแค่ท่านนั้นทานยาบำรุง จากนั้นสุขภาพก็จะดียิ่งขึ้น ท่านหมอบอกผลการตรวจแล้วก็ถอนใจ เฮ้อ เขาอุตส่าห์รีบมา เพราะสาวใช้บอกเจ้านายป่วยหนัก แต่ความจริงแล้วกลับปกติดีเสียนี่ ตรวจเสร็จท่านหมอก็จัดยาให้แล้วก็เตรียมจะจากไป ท่านหมอเจ้าคะ ได้โปรดอย่าเพิ่งไป ข้าป่วยจริงๆนะ นี่ไง ข้าได้ยินอีกแล้ว ไปเซียงซิวพยายามรั้งท่านหมอเอาไว้ ตอนนี้เสียงเล็กๆนั่นพูดกับนางว่าข้าเอง ข้าเสี่ยวหัว กระบองเพชรเสี่ยวหัวไง เสี่ยวซือเห็นท่าทางเจ้านายก็รู้สึกกังวล แต่เมื่อท่านหมอบอกว่านายหญิงไม่เป็นอะไร ก็ทำให้นางเบาใจลงได้บ้าง น่าจะเป็นเพราะนายหญิงยังขวัญเสีย หากอีกฝ่ายได้พักผ่อนก็อาจจะดีขึ้น อนุซิวบ้าไปแล้ว ข่าวลือนี้แพร่สะพัดไปทั่วทั้งจวน อีกทั้งเจ้าตัวเองก็ยอมรับว่าเป็นความจริง ไปเซียงซิวคิดว่าตัวเองเป็นบ้า เพราะนางได้ยินต้นกระบองเพชรพูดได้ แถมได้ยินคนเดียวด้วย ดังนั้นถ้านางแกล้งทำเป็นไม่ได้ยิน นางจะกลายเป็นคนปกติใช่ไหม หญิงสาวคุ้นคิดด้วยความกุ้มใจ ฝ่ายเสี่ยวหัวก็ยังรื่นเริงสุขสบายดี ถึงจะเป็นต้นกระบองเพชรแต่ก็เหมือนเด็กน้อยที่ทั้งวันเอาแต่นอน โดยที่จะตื่นแค่วันละสองชั่วยามเท่านั้น ดังนั้นเสียงของเสี่ยวหัวจึงไม่นับว่าเป็นปัญหาของนางสักเท่าไรนัก ปัญหาจริงๆก็คือ ถึงจะถูกหนามกระบองเพชรตำก็ยังกลับบ้านไม่ได้ เพราะอะไรกันนะ หรือจะเกี่ยวกับสถานที่และเวลา เพื่อทดสอบความคิดนี้ นางจึงลองให้กระบองเพชรตำอีกรอบ ในสถานที่และเวลาเดียวกัน แต่ก็ยังกลับบ้านไม่ได้อยู่ดี หรือว่านางต้องรอให้ครบปี เพื่อให้ตรงกับวันที่นางมาอยู่ที่นี่งั้นหรือ พอคิดอย่างถี่ถ้วน นางก็จำได้ว่าวันนั้นค่อนข้างแตกต่างจากวันอื่น เพราะว่าเป็นวันเทศกาลผี แสดงว่านางต้องรออีกหนึ่งปี เพื่อให้เทศกาลนั้นเวียนมาถึง จึงจะกลับบ้านได้ใช่ไหม แต่ปีนั้นนางต้องถูกโบยจนตายนะ พอคิดมาถึงตรงนี้ หญิงสาวก็ตัวสั่นสะท้าน เพราะยังจดจำฉากนั้นได้เป็นอย่างดี นางต้องหาทางหลีกเลี่ยงฉากนั้น เอาล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะตอนนี้นางเอกของพวกเรานะคะผู้ที่เคยเป็นแฟนของนวนิยายเรื่องนี้ก็จำได้ว่านิยายเรื่องนี้เนี่ยในปีหน้าเดี๋ยวอนุซิลนะคะตัวละครในนิยายเรื่องนี้จะต้องถูกโบยจนตายค่ะแล้วในตอนนี้นางเอกของพวกเรานะคะก็เหมือนกับแบบเป็นลมล้มพับไปในโลกปัจจุบันนะคะแล้ววิญญาณก็ลอยฟุบมาในจีนโบราณเลยค่ะเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะคะเรื่องนี้ก็สนุกมากเลยค่ะอย่าพลาดนะคะหวานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ